ทำมาจากที่ไหนนะอันนี้เราปะอย่างนี้ไม่ได้ ปะอย่างนี้ไม่ได้เราต้องรื้อออก เราต้องรื้อออก ปะอย่างนี้มันน่าเกลียดเกินไป คนส่วนมากเวลารองเท้าขาดก็ใช้หนังปะใช่ไหมแต่หนังปะการปะถ้าหนังมันไม่ได้ขาดเป็นโบโบขนาดนี้เราไม่จำเป็นต้อง ใช้หนังปะเราสามารถใช้ คือเมื่อก่อนบางก็ใช้หนังปะแหละแต่ทุกวันนี้บางคิดค้นน้ำยาพิเศษขึ้นมาโดยการที่เราปะโดยไม่ต้องใช้หนังปะก็ได้ ที่มันทนกว่าแล้วก็งานออกมาเนียบกว่างานออกมาดีกว่าเนี่ยเราต้องมาแก้ ที่เขาปะมาเนี่ย ดูดิ เนี่ยแล้วเย็บดูดิ เนี่ย คือการเป็นช่างรองเท้ามันไม่ใช่แต่ว่าแค่ ปะเอาหนังมาปะรองเท้าแล้วก็เป็นช่างเลยแล้วนะ นึกว่า มันมีวิธีการทำอีกเยอะแยะดูนี่ ตอนนี้เราแก้ก่อน เนี่ยเห็นไหม รูเบลเลอร์เลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เอาออกให้หมด บางทีเห็นแล้วเห็นงานแล้วแบบปะมาอย่างเงี้ยเห็นแล้วแบบ จะได้รองเท้าอ่ะรองเท้าแพงๆก็ เห็นปะ จำไว้เลยนะแบบนี้ปะแบบนี้ไม่ผ่าน โอเค เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปมาดูของวันนี้มาถึงนี่กล่องหนึ่ง น่าจะเป็นรองเท้าลงมาจากไหนไม่รู้ เป็นรองเท้าสตาร์ท mizuno หรือเปล่า ไม่รู้อะไรแหละ เท้าสตาร์ทส่งมาให้ ทำ อ๋อขาดตรงนี้ ตรงนี้เราต้องปะแบบไม่เห็นรอยปะ แต่ว่า แล้วตัวนี้ โอ้โหนี่ปะมาจากที่ไหนไม่รู้ ปะแบบเนี้ยไม่ได้เลยเนี่ย ปะอย่างนี้ไม่ได้เลยนะเนี่ย เราต้องปะแบบไม่เห็นรอยปะเลย ขาดอย่างเนี้ยเราต้องปะแบบไม่เห็นรอยปะเลยนะ เดี๋ยวเรามาตามดูกันแบบปะแบบไม่เห็นรอยปะ ด้วยยาง AB ของเราแบบเทพๆโอเคนะ ก็ใช้หนังปะอย่างนี้มาตอนนี้บางรื้อออกแล้ว แล้วเดี๋ยวบางจะเก็บโดยที่แบบ ให้เห็นรอยปะน้อยที่สุด แล้วก็แข็งแรงและทนด้วยรูขนาดเนี้ยจะมีความสามารถทำได้ไหมเห็นปะ มันมีอะไรเยอะที่เราต้องเรียนรู้ ตอนนี้เราจะปะแบบว่า ไม่เห็นรอยปะไม่เห็นรอยปะเลย สองคู่เนี่ยจะทำให้ดูว่าให้เห็นน้อยที่สุดไม่ต้องเห็นแบบพอเราปะรองเท้าสตั๊ดเราสังเกตมันจะเห็นหนังเนี่ยมาปะตรงหัวมันปะตรงนี้มันเต็มไปหมดเลย คือมันไม่จำเป็นต้องไปปะขนาดนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องหนังให้มันทนอ่ะมันมีวิธีการปะเขาอยากปะหลบในและใช้ ตัว ยางที่บังผลิตที่บังทำขึ้นมาเนี่ยช่วยได้และทำให้รองเท้าแบบ ดูสวยและไม่เสียทรงด้วยเพราะการที่เราไปรัดแบบนั้นมันทำให้ทรงรองเท้าเสียด้วยนะ การที่เราไปรัดหนังเยอะๆแล้วเราไม่มีหุ่นแล้วก็ปะอย่างนั้นนะอย่างนั้นนะคือมือสมัครเล่นเขาทำกัน นะเดี๋ยวเรามาดูกัน เละๆแบบเนี้ย ปะไปไม่ต้องใช้หนังมาปะมัน โอเคนะ รู้เรื่องวัยรุ่น